สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องมีขึ้นมีลงปะปนกันไปนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีแปด เก้า สาม เจ็ด สอง สี่นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ หกนะคะเด่นไปที่หกกับ สี่นะคะ เราก็มาเจาะหกกันนะคะก็จะเป็นหกแปด สี่ก็จะเป็นสี่เก้า นะคะ แล้วก็จะเป็น หกศูนย์นะคะก็ขออนุญาตแปลงร่างนิดนึงนะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันของเราก็จะเป็น สาม เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง หก หนึ่งนะคะ กันเบิ้ลก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เก้า เก้านะคะตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็น ชุดเด่นหมดเลยนะ ใครอยากเข้าห้องเรียนนะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะฟรีนะคะ ห้องฟรีจะไม่มีแนวทางทูปให้นะคะเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า